สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดการการจัดส่งสินค้าอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นในส่วนของเกี่ยวเนื่องกับ Shipping Cass นะครับ Shipping Cass เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่แบบว่าถ้าสมมุติว่ามีสินค้าบางประเภทนะครับของเราเช่นอย่างสมมุติว่าของผมทำเป็น DVD อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็สมมุติว่าผมจะแถมเป็น e-book เนาะแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นของแถมไปแต่ว่ามันเป็นสินค้าจัดส่งที่มันแตกหักง่ายนะครับเราจะบวกค่าส่งเพิ่มไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับอย่างแรกก็ไปที่แดชบอร์ดของเรานะครับอันนี้ผมเปิดไปที่แดชบอร์ดนะครับแล้วก็ไป woocommerce Setting นะครับแล้วก็มาดูที่ส่วนของ Shipping Tab นะครับ อันนี้ก็คือเราเพิ่ม Shipping Zone ไปก่อนนะครับก็สมมุติว่าผมบอกว่าในประเทศเนาะ ในประเทศนะครับแล้วก็โซนก็คือเป็น Thailand นะครับ โอเคทำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับกด Save Change ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Shipping Cass นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มขึ้นมา 2 อันเนาะ ก็ add shipping card ไปนะครับ shipping card name ก็บอกว่าเป็น ebook นะครับเป็น book นี่ก็ ebook เหมือนกันนะครับ รูปแบบนะครับก็คือ ebook เลย ไม่ต้องส่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไปนะครับ ก็มาอีกอันหนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็น แถม สินค้า แตกหักง่ายเป็นแถมแก้วแล้วกันเนาะ แถมแก้ว นะครับ ไม่สื่อเป็นสินค้าแตกหักง่ายนะครับ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็น สินค้า แตกหักง่าย นะครับ โอเคงั้นก็บอกว่าแถมแก้วนะครับตรง description โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เพิ่มไปนะครับแบบนี้ โอ้โหถ้าเป็นภาษาไทยมันจะยาวๆนะครับเดี๋ยวเราลอง edit ดูดีกว่านะครับ นี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรดีนะผมเอาเป็น glass กันนะครับ ถูกไหมเนี่ย กด shipping ไปนะครับ อันนี้ก็อ่านไม่รู้เรื่องกันเดี๋ยวเอาอ่านให้รู้เรื่องนะครับก็เป็นภาษาไทยครับเขาก็จะแปลงมาแบบนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่แก้วไหม <laughs> แก้วหรือหญ้า โอเค แบบนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ shipping zone นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกที่ edit นะครับ ที่เราเพิ่มขึ้นมาแล้ว โอเค เราก็ add shipping method ไปนะครับ flat rate นะครับ เลือก add shipping นะครับ เราก็ไป edit นะครับ นี่ อันนี้ก็บอกว่า จัดส่งในประเทศนะครับ แท็กไม่มีนะครับ สมมุติว่าเราคิดค่าจัดส่งเขา 50 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น e-book นะครับ เราจะให้ส่วนลดเขานะครับ ก็คือเราไม่คิดค่าส่งก็คือลูกค้าดาวน์โหลดได้นะครับ ผมก็บอกว่าตรงนี้ก็เป็นลบ50นะครับ ถ้าเป็น e-book นะครับแถมแก้วนะครับ เราก็บวกไปอีกสัก 10 บาทแล้วกันนะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ให้บอกว่า ถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากนี้นะครับ หรือว่าไม่ได้กำหนดเป็น shipping Cass ไปนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เพิ่มราคาก็คือได้ราคานี้เลยนะครับสมมติว่ากด save change ไปเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ก็จะมีอีกอันนึงที่เราต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ ก็คือในส่วนของ Product ของเรานะครับ Product หรือสินค้าของเรานะครับ ก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของ Detail เขานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้เนาะไปที่ตรง Shipping นะครับ เนี่ยครับ Shipping Cart นะครับ ก็จะเลือกได้ว่าเป็น e-book หรือเป็น glass นะครับเป็นแก้วหรือว่าเป็น e-book นะครับ สินค้าแตกหักง่ายหรือว่าเป็น e-book นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็น e-book นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เสร็จแล้วก็กดอัปเดตนะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่หน้าสินค้านะครับของเรานะครับ refresh สักหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วก็ลอง add to cart ดูนะครับ ลองสั่งซื้อดูเอา view cart นะครับ 1,699 บาทนะครับ จัดส่งในประเทศเป็น e-book เห็นไหมครับ ที่เรากำหนดไว้เป็น e-book ก็คือว่าไม่เสียค่าจัดส่งนะครับ ส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่มีค่าจัดส่งนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นอีกประเภทหนึ่งดูนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันกำหนดได้แต่ว่าเรางงนะครับสมมุติว่าอันเนี้ยมันจะบวก 10 บาทเนาะที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็กดอัปเดตไปแล้วเราลองไปดูไปซื้อสินค้าตัวเดิมอีก แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่ที่มีที่แถมสินค้าที่แตกหักง่ายไปด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มราคาไปอีกนิดนึงนะครับกด add to cart นะครับไปที่ view cart นะครับ อันนี้เลือกเป็นแบบว่าแถมสินค้าแตกหักง่ายแล้วเนาะนี่นะครับ ก็มีค่าจัดส่งในประเทศนะครับ เห็นไหมครับ บวก 60 นะครับ บวก 60 มาจากไหน มาจากตรงนี้ครับ นี่ setting นะครับ นี่ไม่แก้ไขนะครับ โอเค ที่ shipping บวก 60 มาจากตรงนี้นะครับ มาจาก สินค้าปกติ นะครับ มาจากปกติก็คือ 50 บาทนะครับ บวก 10 บาทก็เป็น 60 บาทนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องเลือก Shipping Cass ของเขาให้ถูกด้วยนะครับ ว่าเป็นประเภทไหนนะครับ เขาก็จะจัดการบวกค่าส่งค่าอะไรมาให้เราเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ผมว่า ของ woocommerce เนี่ยมีการ จัดการนะครับในส่วนของการส่งสินค้า หรือว่าจัดการเกี่ยวกับในส่วนของการคิดค่าส่งสินค้าเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็เยอะนะครับ เราก็ต้องลองใช้งานดูนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ